นั่งคนเดียวมันเหงาจังเลยครับ จินนี่ผมขอพรได้ไหม อุ๊ย พรเป็นจริง สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Black Naga Bar ครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ผมบอกเลยนะครับว่าที่นี่เป็นบาร์ใหม่สุดๆเลยครับ เพิ่งเปิดมายังไม่ถึงปีเลย มาถึงที่นี่ไม่สั่ง signature ของทางร้านได้ไงครับ ไปครับ น้ำลายสอแล้ว
Black Naga on ไฟกับ no ไฟ คืออันเนี้ยมันจะมีความอุ่นเว้ย และรสชาติอ่ะมันจะละมุนกว่านวลกว่า แต่อันเนี้ยรสชาติของวิสกี้อ่ะมันจะเข้มกว่า แต่เมื่อกี้ผมลืมกินแบบป๊อกเกลือแม่ง baby ว่ะผมอ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปเมนูต่อไปกัน เมนูต้อนรับ summer ครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมันผ่านพ้นไปแล้ว ไอ้เหี้ย feel แบบป๊อปแปะอะเหมือนไข่ปลาริวกิวอ่ะ ไปเมนูต่อกันนะครับ
และนี่คือโปรวันเกิดครับ เพียงแค่ลากเจ้าของวันเกิดมาก็ได้ชิงช้าสวรรค์แบบนี้ไปเลยครับ อื้อหือชื่นใจหวานเจี๊ยบ ส่วนใครยังจุใจไม่พอก็กินเก๊กฮวยมีฟองไปเลยครับ 299 กินได้ทั้งคืน เต้นเหนื่อยแล้วครับ เรามาดูยำสามกรอบกันหน่อยครับ ร้านนี้นี่แม่ครัวบอกเลยนะว่ามือถึงมากๆ กรอบเปรี้ยวหวานเค็มและให้จานมาแบบฟูๆเลยครับ และต่อมาครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์บอกเลยนะครับว่าจานนี้ไก่กรอบมากๆ และก็ให้ถั่วมาแบบล้นๆเลยครับ และนี่ครับกะหล่ำปีผัดน้ำปลาบอกเลยนะครับร้านนี้ใส่หมูสับมาเยอะกว่ากะหล่ำปีอีกครับโคตรเด็ดไข่ตุ๋นหม้อไฟครับดูดิครับใส่เครื่องหมูเครื่องทะเลมาแบบนี้โอ้โหอดใจไม่ไหวแล้ว แล้วมาปิดฉากกันด้วยปลากระพงนึ่งมะนาวครับร้านเนี้ยให้มาตัวอย่างใหญ่เลยครับเปรี้ยวๆแบบนี้สดชื่นครับต่อได้ทั้งคืนแหมที่นี่ Black Naga นี่เขา joy จริงๆนะครับเต้นกับเพื่อนสนุกๆครับแหมแต่มันเหงาไปนิดนะครับทำไงให้หายเหงารู้ไหมก็ต้องเปิดด้วย Silver Wolf ไปเลยครับก็จะได้มิกเซอร์4แล้วก็ยำสามกรอบอีกหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้น้องๆมานั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับหลายคนสงสัยใช่ไหมครับน้องๆมานั่งแล้วมันได้อะไรขึ้นมานี่ครับน้องๆเขาก็เล่นเกมกับเราด้วยนะครับมีทั้งเกมเครื่องดื่มมหัศจรรย์มีทั้งเกมจับฉลากมีเกมหลายเกมมากเลยครับที่นี่แล้วมาดูคนอย่างผมครับว่าจับฉลากแล้วได้อะไร ก็โดนไปเลยสิครับสาวๆ ดวงพี่มันแข็งไอ้น้อง หลังจากนักร้องลงไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเหงาครับ เพราะจะมีดีเจขึ้นมาเสิร์ฟทันทีเลยครับ แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ดื่มแล้วอย่าขับกลับเลยครับ ที่นี่มีห้องพักให้ด้วยนะครับ ห้องนี้ราคา 700 บาทรวมอาหารเช้าแล้วนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีนะครับ แล้วมาต่อที่ห้อง 900 บาทครับ
โอ้โหวลิสมาหลาไหมล่ะ โอ้โห เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมห้องน้ำในตัว
ยังไงคืนนี้กูก็นอนนี่แหละ เขาก็ง่วงเหมือนกันตัวเอง
โอ้โห อาหารเช้าโรงแรมกูว่าไม่ขี้เหร่นะ นี่ไม่กากนะเว้ย เชี่ยกูว่าคุ้ม
กูว่าแม่ครัวที่นี่โอเคเลยอะไอ้เฮียแม่ครัวใช้ได้เลยอะ
ไปดู breakfast กันต่อ ไม่ใช่ไส้กรอกกากๆไส้กรอกหนังกรอบ ออกแรงเยอะ ก็ต้องโดบไข่กันหน่อย เลือกดูเอาครับ ระหว่าง 700 กับ 900 ชอบแบบไหน